รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม รายการพุทธปัญญาภิรมย์เช้าวันนี้เรายังคงมีสาระธรรมนำสุขมามอบให้กับทุกท่านได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องจากเมื่อวานนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะวันนี้พระครูวรวรรณวิวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยเวียงชัยมงคลจังหวัดเชียงใหม่ ยังคงมีเรื่องราวดีๆมาฝากให้ทุกท่านได้รับชมกันต่อในช่วงนี้ ช่วงธรรมาภิรมย์
ในปีพศสองพันห้าร้อย เจ็ดสิบที่ใกล้จะถึงเนี่ย เขากำลังประกาศ นะรณรงค์และก็ส่งเสริมประวัติพระครูบาเจ้าศรีวิชัย ให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก เพราะอะไร เพราะพระครูบาเนี่ยมีความปรารถนาที่ไม่เหมือนเรา เราหลายคนสาธุขอให้ร่ำรวยเห็นไหม ขอให้ถูกหวยเห็นไหมต้องมีสักคนแน่นอนละ แต่พระครูบาบอกว่าไงพระครูบาว่าสาธุ ขอให้ได้เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้าชาติหนึ่งในอนาคตกาล ตัวข้าศรีวิชัยยะ ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตกาลเบื้องหน้าเห็นไหมคือความแน่วแน่ ที่จะช่วยเหลือคนให้พ้นทุกข์ อะไรที่ทำให้พระครูบาไม่หวั่นไหวต่อการจับขังตรวจสอบ ก็คือศีลธรรมที่พระครูบาทำ ทำแล้วไม่ผิด วันนี้จึงเป็นที่มาของเราทั้งหลาย ที่ได้ทราบข่าวว่าจะมีพระจากอำเภอพร้าว ซึ่งเป็นแดนธรรมของพระอริยเจ้าที่ไปบรรลุธรรม นอกเหนือจากหลวงปู่แหวนสุจินโนที่ทุกคนรู้จักกัน พระบรมวงศานุวงศ์ มหาชนทั้งหลายหลั่งไหลไปที่อำเภอพร้าวเพื่อไปกราบหลวงปู่แหวนสุจินโน ทุกคนจะได้ธรรมะที่หลวงปู่ให้ เหมือนกัน หลวงปู่จะบอกว่าอดีต เป็นธรรมเมา อนาคต เป็นธรรมเมา ปัจจุบัน เป็นธรรมโม อย่าไปเมากับอดีตที่มันผ่านไปแล้ว เออนะคิดตอนฉันเป็นสาวๆอย่าไปคิดมันมันกลับไปไม่ได้แล้ว โอ้คิดถึงตอนนั้นนะอย่าไปคิดมันไม่เกิดประโยชน์เอาไปมาคิดทุกข์กว่าเดิม อดีตเป็นธรรมเมาอย่าไปเมาอดีตเธอรู้ไหมอดีตฉันเป็นใครไม่ต้องไปพูด มันกลับไปไม่ได้แล้วเห็นไหม เธอรู้ไหมแต่ก่อนโอ้อดีตนะฉันเป็นอย่างนั้นฉันรวยอย่างนี้ไม่ต้องไปพูดมัน มันกลับไปไม่ได้มันจะไปเมากับอดีต บางคนนี่เมากับอดีตหลงไหลไปกับอดีต อนาคตเป็นธรรมเมาอย่าไปเมากับอนาคตเดี๋ยวก่อนรอฉันถูกหวยก่อนฉันจะทำบุญไม่ต้องไปเมา ไม่ต้องไปอ้างไม่ต้องไปบอก นะบุญมันไม่ใช่ตัวเงินบุญมันก็คือกายวาจาใจคิดดีพูดดีทำดี เพราะนั้นแล้วอย่าไปเมาอนาคตอนาคตก่อนนะฉันจะไปวัดอนาคตก่อนฉันจะมาฟังธรรมอนาคตก่อนฉันจะเริ่มต้นไปวัดไปวาอนาคตก่อนฉันจะเริ่มต้นทำจิตอาสาช่วยเหลือสังคม อนาคตก่อนฉันจะพูดให้เพราะปีหน้าฉันสัญญาเขาดาวเสร็จฉันจะพูดเพราะๆไม่ต้องไปรอถึงไม่ถึงไม่รู้ เพราะนั้นปัจจุบันเป็นธรรมโม ทำปัจจุบันให้ดี อยู่กับปัจจุบันให้ดี ถ้าโยมไปหลงไหลกับอดีตโอ้ไม่น่าเลย โยมทุกข์ เพราะนั้นเอาปัจจุบัน วันนี้วิถีสุขที่ยั่งยืนสุขของคนมีอยู่สองอย่าง หนึ่ง สุขกาย และสุขใจเท่านั้นแหละ สุขกายคืออะไร สุขของชาวบ้านคืออะไรสุขเพราะมีเงิน ใช่ไหม เออเราไม่มีเงินเนี่ยทุกข์ทันทีละ สุขเพราะมีเงิน สอง สุขเพราะได้จ่ายเงินจริงไหม มีแล้วไม่ได้จ่ายนี่ทุกข์ทันทีนะเออขอให้ได้ได้มีบางคนมีเงินแต่ไม่จ่ายเงินนี่ถือว่ายังสุขไม่พอ สามสุขเพราะไม่เป็นหนี้ถูกไหมถูก นี่คือความสุขของคน สุขกาย มีเงินได้จ่ายเงินไม่เป็นหนี้และประการสุดท้ายคือ การงานสุจริต ไม่ใช่มีเงินจ่ายเงิน ไม่เป็นหนี้แต่งานนั้นทุจริตผิดกฎหมายบ้านเมืองอันนี้ไม่ใช่ความสุขที่แท้ ความสุขของคนมีเท่านี้แหละคือความสุขกาย มีกินมีใช้ไม่อดไม่อยากสุขภาพร่างกายแข็งแรง อันนี้คือความสุขของคนเขาเรียกว่าสุขกาย แต่สุขใจนี่แหละสำคัญ สุขประการที่สองเนี่ยสุขใจเนี่ยสำคัญยิ่ง เพราะถ้าใจไม่มีความสุข จะไปเยียวยาว่าเหมือนคำพูดของคนปัจจุบันช้อปปิ้งให้หายเครียดโอ้มันไม่ใช่ละช้อปปิ้งให้หายเครียดมันจะเครียดกว่าเดิมอ่ะ เออมันพูดเอาเอาสวยเฉยๆนะพูดให้ดูดีช้อปปิ้งให้หายเครียดไปไปกินให้หายเครียด <laughs> มันไม่ใช่นะเดี๋ยวโลกก็จะตามมาอีกล่ะเห็นไหม เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเราจะไปเอาคำพูดโดยมันขาดความสุขที่ใจใจเนี่ยเห็นไหม ทุกอย่างเนี่ยหลอมรวมที่ใจพุทธศาสนาสอนที่ใจ ปัญหาของเราในขณะนี้คือเราหลายคนทุกข์ใจ ทำไม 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 ทำไมต้องเป็นแบบนี้ทำไมต้องเป็นแบบนี้ก็ต้องย้อนกลับไปหาคำสอนของหลวงปู่แหวน อดีตเป็นธรรมเมา อย่าไปกลับไปหาอดีต เพราะนั้นแล้วเอาปัจจุบันเนี่ย ความสุขของใจของเราเนี่ยนะญาติโยมทั้งหลาย พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสสอนไว้ชัดเจน พระพุทธเจ้ามีทุกอย่างมากกว่าเราเป็นถึงมกุฎราชกุมาร มีความสมบูรณ์พร้อมทุกอย่างในเรื่องของความสุขกาย ทรัพย์สินสริงคารทรัพย์สมบัติที่ก่อเกิดขึ้นมาตอนพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาตอนที่พระพุทธเจ้าประสูติ มีบ่อเงินบ่อทองบ่อแก้วบ่อแสง สมบัติมหาศาลที่อุบัติขึ้นมา เป็นมกุฎราชกุมารตั้งแต่เล็กมีปราสาทสามฤดู พระอาจารย์เพิ่งไปมาเมื่อ ปลายปี ที่ผ่านมา ไปดูที่ประเทศเนปาล ไปดูที่พระราชวัง ของ พระพุทธเจ้า ของพระเจ้าสุโธทนะไปดูปราสาทสามฤดู ที่พระพุทธเจ้าของเราที่พระเจ้าสุโธทนะสร้างให้แก่ลูกชาย คือเจ้าชายสิทธัตถะราชกุมาร ไปดูสวนอ่างบัว ไปดูสมบัติพระสถาน แต่พระองค์กลับไม่แยแสไม่ยินดีกับสิ่งเหล่านั้น เหมือนกับที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนให้แก่ราหุลกุมาร ราหุลเข้าไปหาพระพุทธเจ้าในวัยแค่เจ็ดขวบเจ็ดปี บอกว่า พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระราชบิดาเนี่ยได้ออกบวชแล้ว แต่สมบัติและราชบัลลังก์เนี่ย ก็จะต้องเป็นของ ราหุลกุมารซึ่งเป็นลูก พระพุทธเจ้าจึงถามราหุลว่าทรัพย์นี่มีสองอย่างราหุล หนึ่งทรัพย์ที่ราหุลต้องการคือ บ่อเงินบ่อทองบ่อแก้วบ่อแสงและราชสมบัติที่จะได้ครองกรุงกบิลพัสต่อ แต่ราหุลจะต้องรักษา เพราะจะมีกษัตริย์เมืองอื่นมาแย่งชิงและจะฆ่า คนทั้งหลายเพื่อจะเอาทรัพย์สมบัตินี้ หรือไม่ราหุลเมื่อเป็นกษัตริย์แล้วจะต้องแผ่พระราชอำนาจ หรือว่าจะต้องไปต่อสู้กับกษัตริย์แคว้นอื่นเมืองอื่นจะต้องรบราฆ่าฟัน อันนี้คือทรัพย์ เรียกว่าทรัพย์ภายนอก ที่ราหุลต้องป้องกันและสุดท้ายราหุลต้อง ตายทรัพย์เหล่านั้นก็จะไม่ติดตามราหุลไป และราหุลต้องเฝ้าให้ดีด้วยทรัพย์นี้ แต่มีทรัพย์อีกอันหนึ่งเรียกว่าทรัพย์ภายในเรียกว่าอริยทรัพย์ ราหุลไม่ต้องไปป้องกันและไม่มีใครมาแย่งชิงของราหุลไปได้ จะติดตัวติดใจราหุลไปตลอด ราหุลจะเอาอันไหน เด็กเจ็ดขวบ ราหุลบอกว่างั้นราหุลไม่เอาแล้วทรัพย์ภายนอกที่เป็นเงินทองราชสมบัติเพราะจะนำมาซึ่งการรบราแย่งชิงและเป็นทุกข์ อยากได้อริยทรัพย์คือทรัพย์ภายใน เป็นที่มาของสามเณรรูปแรก ที่ออกบวชในพระพุทธศาสนา เห็นไหมตอนเจ็ดขวบเขายังมีปัญญาอยากได้ทรัพย์ภายใน เราทั้งหลายก็เหมือนกันวันนี้เนี่ย ทรัพย์ภายนอกทำมาเต็มที่แล้วมันก็ได้แค่นี้แหละ อย่าไปปรารถนาถูกหวยรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามแจ็คพงแจ็คพอตพอเถอะ เอาทรัพย์ภายในที่มันจะติดตัวจากนี้ไปเถอะ ทรัพย์ภายในอย่างที่อาตมาบอกนะโยมทั้งหลายจะได้ไม่ต้องทุกข์ใจไม่ต้องกังขา พระพุทธเจ้าเมื่อมีพระชนมายุครบ แปดสิบพรรษาแปดสิบปี ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานใต้สารโบธยานที่สารโบธยานใต้ต้นไม้สาระคู่ อุทยานของเจ้ามัลละ พระอานนท์พุทธอุปถากพร้อมด้วยเหล่าพระสาวกที่เต็มสารโวทยานเหมือนโยมทั้งหลายที่มาเต็มฟังธรรมในวันนี้แหละ เขาก็ถามว่า จากนี้ไปที่พระเจ้าจะเสด็จดับขันธปรินิพพานเนี่ย ใครจะมาเป็นผู้นำ ใครจะมาเป็นศาสดาแทนพระพุทธเจ้าใคร พระพุทธเจ้าจะแต่งตั้งใครเดี๋ยวนี้พระ มหาเถระทั้งหลายเต็มเนี่ยจะเอาใคร พระพุทธเจ้าบอกแก่เหล่าพระอรหันตสาวกเหล่ากษัตริย์ทั้งหลายว่า ถ้าพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้ว ให้เอาพระธรรมเป็นพระศาสดา เอาพระธรรมเป็นพระศาสดา พระที่แท้ก็คือพระธรรม นะจะได้ไม่ทุกข์ใจ พระที่แท้คือพระธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต อันนี้ไม่ใช่พระแท้นะ อันนี้ไม่ใช่พระแท้เออ อันนี้ไม่ใช่พระแท้ พระแท้คือพระธรรม พระ มีอยู่สองประเภทหนึ่งคือพระอริยสงฆ์ อริยสงฆ์คนก็มีสองประเภท หนึ่งคือบุคคลธรรมดาและอริยบุคคล พระก็มีสองหนึ่งสมมุติให้เป็นสงฆ์ กับอริยสงฆ์ คนก็มีสองคน บุคคลกับอริยบุคคล อาตมานี่เป็นสมมุติให้เป็นสงฆ์แต่สมมุตินานไปหน่อยสี่สิบปีกว่าแล้วยังไม่ ยังไม่คืบคลาน แต่ก็กำลังอยู่ กำลังที่จะ เข้าไปสู่หนทาง ทุกคนก็กำลังหรือว่าบุคคลเข้าไปแล้วคือหนทางแห่งความเป็นอริยบุคคล เพราะนั้นพระมีอยู่สองอย่างคือสมมุติให้เป็นสงฆ์ จะต้องศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย มีสติให้มาก มีปัญญาให้มาก ถ้ามีสติมากมีปัญญามากก็จะเข้าสู่กระแสแห่งความเป็นพระอริยบุคคล เรียกว่าโสดาปัตติมรรค การเดินเข้าสู่มรรคคือการมีสติและมีปัญญา โยมก็เหมือนกันไม่ใช่พระเข้าได้คนเดียวเหมือนอาคารหลังนี้ทุกคนมาได้หมดไม่ใช่ว่าห้ามคนนั้นมาไม่ใช่ทุกคนมาได้หมด เพราะนั้นหนทางแห่งความเป็นอริยมรรคทุกคนเดินได้หมด ขอแค่ให้มี สติและมีศีลธรรม ถ้ามีสติและมีศีลธรรมอัตตาตัวตน มันจะเริ่มคลายจางหายไป ศีล ห้าข้อ เป็นปฐมต้นก็จะครบถ้วนสมบูรณ์ ความลังเลสงสัย ในเรื่องของศีลของธรรมก็จะหายไป อันนี้แหละ เรียกว่า ถ้าเราทั้งหลายไม่หนักแน่นก็จงเอาพระธรรมซึ่งเป็นพระแท้ พระแท้เนี่ยจะก่อเกิดสั่งสอนเราเหมือนกันหมด คือความสุขที่ยั่งยืนที่พระธรรมคือพระแท้ที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนเรามา สองพัน กว่าปี ศาสนาของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้านิพพานตายไป สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ปี บวกกับที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สี่สิบห้า ปี ตั้งแต่อายุ สามสิบห้า จนถึงอายุ แปดสิบ สามสิบห้า สามสิบห้า บวก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระพุทธศาสนาอุบัติขึ้นมาในโลก สองพันหกร้อยสิบสาม ปี พศสองร้อย สามสิบหก พระเจ้าอาโศกมหาราช ผู้ที่เห็นความสุขที่ยั่งยืน มีทรัพย์สมบัติครองชมพูทวีปได้ทั้งหมด แต่หาใครที่จะมาร่วมปกครองบ้านเมือง หาใครที่จะมาเสพสุขใน ทรัพย์สมบัติที่ รวบรวมไว้ไม่มีเพราะฆ่าทิ้งไปหมดแล้ว วันหนึ่งเห็นสามเณรน้อย สำรวม เดินบิณฑบาต จึงนิมนต์สามเณรน้อยแล้วถามสามเณรว่า ศาสนาของสามเณรสอนอะไร ลองพูดให้ฟังหน่อยสิ สามเณรบอกว่าผู้ที่ไม่ประมาท เป็นผู้ไม่ตาย ผู้ที่ประมาทเป็นผู้ที่ตายแล้ว ฟังแค่นี้แหละเห็นไหม จึงถามว่าอาจารย์เณรเป็นใคร ไปหาอาจารย์ได้ฟังธรรมมากกว่าสามเณร ถามอีกว่าแล้วอาจารย์ของสามเณรคือใครไล่ไปจนไปถึงพระพุทธเจ้า จึงน้อมนำนับถือพุทธศาสนาและคิดว่าของดีเนี่ยคือความสุขใจเนี่ยเมื่อใจดีทุกอย่างจะดีตามหมด ไม่ควรจะอยู่แค่ชมพูทวีป จึงตั้งสมณทูตทั้งหมด เอาสมณทูตคือเอาธรรมเนี่ยออกไปเผยแผ่ตั้งแต่พศสองร้อยสามสิบหก จนมาถึงแดนสุวรรณภูมิของเราเนี่ย พุทธศาสนามาอยู่ในสุวรรณภูมิประเทศไทยเนี่ย สองพันสามร้อย สามสิบสอง ปี อย่าให้มาหมดตอนเรานี่นะ เขาช่วยกันรักษามาถึง สองพันสาม ร้อยสามสิบสอง ปีในสุวรรณภูมิ ผ่านเหตุการณ์มหาศาล อาณาจักรจะล่มสลายไปตั้งแต่พุกามสุโขทัยอยุธยา ล่มสลายแต่ที่ยังมีอยู่คือ พระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาที่ยังคงยึดถือและปฏิบัติคืออะไรคือพระธรรม อย่าให้มาหายในยุคเราล่ะเรื่องนิดหน่อยอย่ามามามาขุ่นข้องหมองใจนะ อย่าให้มาหายในยุคเราเด็ดขาด สองพันสามร้อยสามสิบสอง ปีที่พระพุทธศาสนาอยู่กับเรามา พระพุทธศาสนาถามว่าของดีของพุทธศาสนาคืออะไรคือความสุขพุทธศาสนาเห็นทุกข์ พุทธเจ้าเห็นทุกข์จึงสอนให้เราออกจากทุกข์ ศาสนาไม่ได้สอนให้โยมทุกข์นะ ถ้าโยมทุกข์เนี่ยมาผิดทางแล้ว ศาสนาสอนให้โยมจงเป็นผู้ออกจากทุกข์ แล้วหาสาเหตุว่าโยมทุกข์เพราะอะไร โยมทุกข์เพราะอะไรเพราะใจโยมใช่ไหม ใจโยมที่ทุกข์ใจโยมที่ทุกข์เพราะอะไรใจโยมไม่ยอมปลดปลงปล่อยวาง ใจโยมขาดสติ ล่องลอยโอ้ไม่ไปแล้ววัดวาอารามไม่ไปแล้วไม่เอาแล้ว ใจโยมล่องลอยไปหมดเพราะใจโยมทุกข์เพราะโยมไม่มีสติ ถ้าใจโยมมีสติพอนะ โยมจะไม่เอาใจโยมล่องลอย
เชื่อว่าจะช่วยเติมเต็มความสุขที่ยั่งยืนให้กับทุกท่านได้นะคะ ช่วงหน้าพี่เป็นหนึ่งมีธรรมสาระเรื่องใดมาฝาก เราไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วงธรรมาภิวัฒน์ วันนี้เป็นหนึ่งมีพุทธศาสนาสุภาษิตเตือนใจโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวชิรโสพลมาชวนให้สดับจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ชอบธรรมเป็นผู้เจริญ มีความหมาย ว่าผู้ที่สนใจใฝ่ในธรรม ศึกษาเรียนรู้และก็ปฏิบัติธรรม จะทำให้มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต ผู้ที่สนใจใฝ่ธรรมเมื่อได้เรียนรู้แล้ว ก็นำเอาธรรมะที่ได้เรียนรู้นั้น ไปปฏิบัติขัดเกลาจิตใจตนเอง ละโลภโกรธหลง มุ่งที่จะประพฤติปฏิบัติเพื่อให้พ้นจากทุกข์เพื่อให้ แก้ไขปัญหาชีวิตไม่ให้ ตกไปในทางที่ชั่วไม่ประพฤติผิดไม่กระทำการทุจริตต่างๆชื่อว่าเป็นผู้ใคร่ธรรมเป็นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติ ธรรมะ เพื่อความสุขความเจริญเพื่อความเจริญก้าวหน้าของชีวิต คนที่สนใจใฝ่ในธรรมนี้ชื่อว่าเป็นผู้ที่เจริญ เจริญ ด้วย ศีลคุณสมาธิคุณและปัญญาคุณเรียกว่าเป็นไปตามหลัก ศีลสมาธิปัญญา เป็นเหตุให้ถึงความเจริญ ในทางตรงกันข้าม คนที่ไม่สนใจ ไม่ใฝ่ไม่ทำไม่ใฝ่ในธรรม แล้วก็ไม่ชอบ ไม่สนใจธรรมะ ทำแต่ความชั่วทุจริตหรือประพฤติเสียหาย ก็เป็นผู้ที่เสื่อม เรียกว่าเป็นผู้ เป็นไปในทางที่เสื่อม ซึ่งตรงกันข้ามกับผู้ที่ใฝ่ธรรม ผู้ที่ฝักใฝ่ในธรรมประพฤติดี ปฏิบัติชอบ แล้วก็ เรียนรู้ แล้วก็นำมาปฏิบัติ เรียกว่า เพื่อมุ่งผลคือความสำเร็จ มรรคผลนิพพานหรือจุดมุ่งหมายอันสูงสุดในพระพุทธศาสนา เมื่อ เป็นอย่างนี้ก็จะเรียกว่าเป็นผู้ที่เจริญ เจริญก้าวหน้ามีจิตใจที่เบิกบานแล้วก็คิดดีทำดีพูดดี ก็จะมีแต่ความสุขมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต แล้วนอกจากนี้ก็ยังเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบที่ดี ชักนำผู้อื่นให้มาประพฤติดีปฏิบัติชอบ เพื่อเป็นความเจริญรุ่งเรืองแก่ตนเองและผู้อื่น จะเป็นผู้ที่มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยตนเองและผู้อื่น ตลอด ถึงบริวารญาติมิตรทั้งหลายเรียกว่าเป็นผู้นำในทางที่ถูกที่ต้องที่ควร ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างเป็นแบบแผน เป็นแบบฉบับที่ดีให้ผู้อื่นได้ประพฤติปฏิบัติตาม นับว่าเป็นผู้ที่มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต นั้นก็ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลายจงตั้งใจใฝ่ในธรรม ศึกษาและปฏิบัติธรรม หมั่นทำความดีสร้างสมอบรมคุณงามความดีให้เกิดมีแก่ตนเพื่อมุ่งผลคือความเจริญก้าวหน้าอย่างยิ่งตลอดไปเทอญ
ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม เชื่อเหลือเกินค่ะว่ารายการพุทธปัญญาภิรมย์ของเราจะทำให้คุณผู้ชมรู้สึกเพลิดเพลินในธรรมกันได้ไม่มากก็น้อยนะคะ
แล้วกลับมาพบกับเราทั้งสองคนได้ใหม่ในเช้าวันเสาร์อาทิตย์หน้า ขอธรรมะโปรดรักษาทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ